สวัสดีครับวันนี้อยู่กับแอป Buzzbreak นะครับในส่วนของแอป Buzzbreak เนี่ยบางคนก็จะถามผมตลอดว่าไอสัตว์ใส่โค้ดตรงไหน ทำไมเกี่ยวกัดอะไรขนาดนั้นนะครับ ก็คือใส่หน้าแรกตรงนี้นะครับ คือผมทำคลิปก็คือจะบอกทุกรอบไปนะ อ่ะดูตรงนี้นะครับเนี่ยมันจะมีให้เลื่อนให้ใส่นะ มันจะมี1/2คือสำหรับคนที่เล่นใหม่ๆเนี่ยมันจะมี1/3นะก็จะมี3หน้าตรงนี้นะครับ อันนี้หน้าแรกก็คือเป็นเชิญเพื่อนรับเงินสด100บาท แล้วก็มันจะบอก สภาพอากาศนะ อันที่2ก็จะเป็นบอกว่าเชิญเพื่อนจะได้รับคะแนนเท่าไหร่นะครับ ในส่วนของช่องที่3เนี่ยมันจะ เป็นการใส่โค้ดนะครับนี้ของผมมันใส่ไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ มันก็จะไม่มีให้ใส่อีกนะ ในส่วนของการอ่านข่าวเนี่ยมันก็มีให้อ่านข่าวกดของขวัญรับไปนะครับ มันจะมีให้ดูวิดีโอ กดรับทุกชั่วโมงนะครับ เนี่ยมันก็จะมีประมาณนี้นะ อันนี้กดรับทุกชั่วโมงแล้วก็ล็อกอินนะครับ แล้วก็มันจะมีวันคูณ2นะ ของผมคูณ2เป็นวันพรุ่งนี้นะครับ มันบอกว่าใช้เวลา เป็นเวลาติดต่อกัน1วันติดต่อกันจะรับ รางวัลเป็น2เท่าใน1วันนะครับ ก็ตั้งแต่6ทุ่มนะ ก็คือเที่ยงคืน วันอีกวันหนึ่งไปหาอีกวันหนึ่งนะ ก็24ชั่วโมงพอดีนะครับ โอเค เดี๋ยวผมกดรับก่อนทุกชั่วโมงนี้รับไป300คะแนนนะครับ300คะแนนเนี่ยก็เฉลี่ยประมาณ10สตางค์นะครับ ก็กดรับไป แต่ว่าตอนนี้มันไม่ถึง10สตางค์หรอก แต่ว่าประมาณไว้นะครับ10สตางค์ก็คือ ผมคิด คำนวณถ้าเป็น ดอลลาร์ละ30บาทนะครับ แต่ว่าตอนนี้มันดอลลาร์ละ28บาทกว่านะ เกือบ29บาทนะครับโอเค ได้มาละ แล้วก็ลงทะเบียนปึ๊บ ในส่วนของแอปนี้ผมเล่นมาทั้งหมด19เดือนนะครับ หรือก็คือคิดเป็น1ปี7เดือนนะ ก็เล่นมาก็ถอนเงินได้ทั้งหมด300 3,000 กว่าบาทนะ แล้วก็ถอนแบบ120 บาทไปอีกเนี่ย ก็ประมาณเกือบ1,000นะ คนใส่โค้ดของผมมีทั้งหมด618คนนะครับ ก็ขอขอบคุณมากนะครับ เนี่ย ก็มีคนใส่มาให้นะครับ ก็ขอขอบคุณมากนะครับ618คนนะ ก็ได้รับคะแนนไปเรื่อยๆนะครับสำหรับผมก็ส่วนใหญ่ก็กดรับทุกชั่วโมงไปนะครับ ในส่วนของการถอนเงินนะ บางคนก็เขาบอกว่าเขาขึ้นแต่ PayPal นะครับ แต่ว่าPayPal ของผมมันขึ้นแต่แรกนะ แต่ว่ามาอัปเดตมา ตั้งแต่พฤศจิกายนปีที่แล้วนะครับ มันก็มี Wallet มาแล้วนะ ตอนนี้ในส่วนของ PayPal ก็เอาออกไปแล้วนะครับ ก็มีในส่วนของWallet ธนาคาร แล้วก็ เติมเงินโทรศัพท์นะครับ ในส่วนของธนาคารเนี่ย ผมมองว่ามันไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะ เสียค่าธรรมเนียม 1 ดอลลาร์นะครับ ก็คือ 30 บาทเลยนะ เติมเงินโทรศัพท์นี่ก็ แล้วแต่เราจะเลือกเติมได้เป็น AIS เป็นอะไรก็ได้นะครับ แต่ว่าผมแนะนำให้ถอนเข้า True Money ดีกว่านะ เรา เขาเรียกว่าไง เราไปเติมใน Wallet ก็ได้นะครับ เติมเข้ามือถืออีกทีนึง ตัวนี้บางทีมันใช้เวลานานนะครับ แล้วก็ใช้แต้มเยอะกว่า ถอนปกตินะ โอเค ในส่วนของการถอนก็ไม่เกิน 2 วันนะครับ อันนี้ผมถอนไปแล้ว 1 วันนะ เนี่ยก็ถอนล่าสุด วันที่ 4 นะครับ เวลา บ่ายโมง26 ตอนนี้วันที่ 6 ละเที่ยงคืน ก็ประมาณพรุ่งนี้ตอนเช้าน่าจะเข้านะครับ เนี่ย ในส่วนของการเล่นนะครับ เนี่ยมันจะบอกว่าเงินออกเท่าไหร่นะ เงินสดออกของผมไปที่ 3,032 บาทนะครับ นี่ผมก็ถอนไป อันนี้มันมานับวันตามหลังนะครับ 338 วันนะ แต่ว่าช่วงหนึ่งที่มันคูณ 6 อะ ช่วงแรกๆนะครับ มันจะมีคูณ 3 แล้วก็คูณ 6 นะ มันจะเป็นทุกวันพุธ แต่ว่าตอนนี้แล้วแต่ละคนไม่เหมือนกันแล้วนะครับ ของผมถอนไปเนี่ย 3,032 บาท 31 สตางค์นะครับ นี่ก็จะเป็นประมาณนี้ก็ยังถอนได้เรื่อยๆนะครับ สำหรับแอปนี้ใครที่ยังไม่เคยเล่นก็สามารถโหลดมาได้นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งโค้ดไว้ข้างล่างนะครับ แล้วก็ลิงก์ไว้ข้างล่างนะยังไงก็ฝากไว้ด้วยครับ B00427771 นะครับ ตัวนี้ถอนยังชัวร์ๆอยู่นะครับ ผมก็ถอนไปเรื่อยนะ สามารถ เช็คประวัติการถอนผมได้นะครับเนี่ยเดี๋ยวผม อยู่ไหนวะเนี่ย ประวัติการถอนของผม ผมก็ถอนทุก 2 วันนะ วันพรุ่งนี้ผมก็จะวันคูณ 2 ผมก็จะเน้นอ่านข่าวแล้วก็กดรับทุกชั่วโมงเป็นหลักนะครับ นี่ ก็ถอนไปเรื่อยนะครับ ในส่วนของประวัติย้อนหลังเนี่ยสามารถดูได้นะ มันจะบอกวันที่นะครับ ผมเล่นครั้งแรกน่าจะ เดือนพฤษภาคมนะครับ เดือนพฤษภาคม 2018 นะ ถ้าจะไม่ผิด ถอนทีละ 1 บาท ทีแรกมันถอนไปที่ 2 เซนนะครับ ก็คือ 0.02 ดอลลาร์นะ แล้วมันก็ปรับมาเป็น 0.03 ดอลลาร์นะครับ โอเค ดูไป นี่เท่าไหร่แล้วเนี่ย 500 กว่าวันละ นี่ครับ 595 วันนะครับ ที่ผมเล่นมานะ อันนี้ถอนมาครั้งแรกนะครับ ก็คือวันที่ 21 พฤษภาคมนะครับ ก็ 2 เซนนะ ก็จ่ายมาเรื่อยๆนะครับ นี่ ก็เล่นถือว่ายาวนานนะ 595 วันนะครับ อันนี้ก็ยังจ่ายชัวร์ๆนะครับ 100% นะครับ แต่ว่าคลิปผมไม่ค่อยได้อัพเท่าไหร่นะ นานๆอัพทีก็คือมันยังไม่มีอะไรอัปเดตมาใหม่นะครับ ในส่วนของแต่ก่อนเนี่ยมันจะมีอันดับให้ดูนะว่าอันดับแต่ละคนอยู่ที่เท่าไหร่นะคะแนนเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าตอนนี้มันไม่มีละ แต่ว่าเราดูคลิกในส่วนของโปรไฟล์ได้นะ ว่าคนที่ติดต่อเราเนี่ยต่อจากเราเนี่ยคะแนนเท่าไหร่นะ เราสามารถดูได้นะครับ นี่ อันนี้ผมคนใส่โค้ดผมก็ขอบคุณมากครับ 618 คนนะ แต่ว่าบางคนก็อาจจะเลิกเล่นไปที่เรียบร้อยนะครับ แต่สำหรับผมก็เล่นไปเรื่อยนะครับ มันก็ เติมเงินได้ เดือนละ100กว่าบาทอยู่นะ ก็เป็นค่าเน็ตไปนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ มันยังจ่ายเรื่อยๆอยู่นะ ยังไงก็ฝากติดตามนะครับ สวัสดีครับ